จริงๆ หนูก็ไม่ได้รู้จัก BNK48 ใช่ไหมคะ ต้องเล่าเกริ่นๆก่อน แต่ว่าอันนี้จูจูอย่าบอกพี่แก้วนะ คือหนูไม่กล้าพูด ตอนเด็กๆ หนูเคยเรียนเปียโนกับพี่แก้ว ตอนเด็กๆ มากๆ ก่อนที่พี่แก้วจะมาเป็น BNK ตอนนั้นมีความฝันว่าอยากเข้ามหาลัยแบบดนตรีใช่ปะคะดุริยางค์เพราะว่าหนูเห็นพี่แก้วเป็นไอดอลมากๆ เพราะว่าเขาแบบเล่นเก่งมากๆ พี่แก้วคือเล่นเก่งมากสุดยอดมาก จนหนูก็เลิกเรียนเปียโนไปแล้วก็มารู้ว่าพี่แก้วมาเป็น BNK หนูก็เลยมาติดตามแล้วแบบพี่แก้วน่ารักมากแบบหนูชอบพี่แก้วมากแต่ว่าหนูจุๆไม่กล้าบอกพี่แก้วว่าหนูเขิน พอแบบหนูได้มาเป็นหนูก็แบบเขินก็ไม่กล้าบอกพี่แก้วเลยว่าแบบ ทุกคนอย่าบอกพี่แก้วนะ แล้วห้องหนูอะอยู่ตรงข้ามห้องพี่แก้วเลยบางทีเปิดเจอพี่แก้วเนี้ยหนูก็เขินมาก พี่แก้วเคยทักหนูด้วย น้องฮูปอัดเพลงเป็นยังไงบ้าง คือตอนนั้นตัวหนูแบบเก่งมาก พี่แก้วน่ารัก หนูหน้าแดงมากทุกคน ไม่เคยเขินขนาดนี้มาก่อนเอ้ยแล้วหนูดีใจมาก ครั้งแรกที่หนูได้ขึ้น theater คือเป็น stage ที่ วันเกิดพี่แก้ว แล้วหนูจำได้ว่าแบบพี่แก้วน่ารักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มีคนเสียอาการ <laughs> ว่าซานใช่ว่าไป
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์วันเกิดแก้ว BNK48 แก้วคนดี 27 ปีแล้วนะ เป้าหมายที่ 1 Gallery Cafe Green Coffee BTS สนามเป้า เป้าหมายที่ 2 Workshop and Activity Terminal 21 เป้าหมายที่ 3 Digital Billboard Terminal 21 พร้อมรับของที่ระลึกมากมาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่